ถ้าคุณทำ3พฤติกรรมนี้เป็นประจำนะคะ ระวังไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ใครที่ไม่อยากไตวายไตเสื่อมไม่อยากไตพังไม่อยากฟอกเลือดนะ3สิ่งนี้เนี่ยหลีกหนีให้ไกลนะคะ อันที่1ก็คือการที่เราไม่ชอบดื่มน้ำนะคะ อันนี้เนี่ยจะอันตรายกับไตมากๆ เพราะว่าจะทำให้ไตเนี่ยขาดน้ำเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง แล้วก็ไตวายไตเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยดื่มให้ได้สักประมาณ 8 แก้วนะคะ หรือประมาณ 2 ลิตรเป็นอย่างต่ำนะคะ อันที่2ก็คือคนที่ชอบใช้ยาเกินความจำเป็นนะคะ เวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วย หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้ยาเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ ไม่ใช้ยาพร่ำเพรื่อไม่ใช้ยาเกินความจำเป็นนะอันตรายกับไตมากๆนะคะ โดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นะอันนี้เนี่ยอันตรายมากๆเช่นเดียวกัน และอันที่3ก็คือคนที่ชอบกินอาหารที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ อาจจะเค็มหรือไม่เค็มก็ได้นะแต่โซเดียมสูง อันนี้อันตรายกับไตทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ เลี่ยง3พฤติกรรมนี้แล้วคุณจะรอด